โรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยา อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี มีความภาคภูมิใจในการดำเนินโครงการ เลื่องชื่อฝีมือจักสาน ที่มุ่งส่งเสริมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้าสู่การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ที่มีคุณค่า พร้อมสืบสานวัฒนธรรมจักสานอันทรงคุณค่าให้อยู่ต่อไป โดยโรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยา ได้จัดทำในเรื่อง เลื่องชื่อฝีมือจักสาน โดยมีขั้นตอนในการทำโครงการ ด้วยกระบวนการการบูรณาการสหวิทยาการ ไอ เอส สตรีม ยกกำลังสอง เป็นการบูรณาการแบบสหวิทยาการ ในลักษณะการนำเนื้อหาของหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปะ คณิตศาสตร์ รวมไปถึงการทำงานเป็นทีม ซึ่งจะก่อให้เกิดทักษะการเรียนรู้ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน กระบวนการต้นน้ำเริ่มต้นด้วยการออกแบบโครงการ โดยผู้อำนวยการ ผู้บริหาร กรรมการวิชาการ และคณะกรรมการสถานศึกษา ได้ประชุมร่วมกัน เพื่อหาแนวทางในการจัดทำโครงการ มีมติร่วมกันที่จะส่งเสริมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้านจักสาน และบูรณาการกับภูมิปัญญาท้องถิ่น
สำหรับโรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยาของเรานะคะ มีอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือเลื่องชื่อฝีมือจักสานด้วยอัตลักษณ์ตรงนี้ค่ะทำให้พวกเรามีความตั้งใจที่จะสืบสานต่อยอดงานจักสานของโรงเรียนเกาะโพเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับเป็นที่โดดเด่น แล้วก็สร้างแนวร่วมจากพลังของเด็กๆนะคะ ทั้งมต้นมปลายเพิ่มเข้ามา ซึ่งนับเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่ ความโชคดีตรงเนี้ยคือชุมชนนะคะ แล้วก็ชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ในละแวกของโรงเรียนนะคะ มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับงานจักสานจึงเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังสนับสนุนในการที่จะช่วยสนับสนุนเด็กๆทุกคนนะคะ ก็โรงเรียนก็ได้เรียนเชิญคุณเวทกาอัญชลีค่ะ ซึ่งเป็นทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาช่วยพัฒนาความรู้ความสามารถด้านงานจักสานของเด็กๆนะคะ แล้วงานจักสานที่เด็กๆได้ทำอะค่ะ ก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ช่วยเป็นรายได้ของครอบครัวได้นะคะ แล้วในโอกาสตรงนี้ค่ะ ที่โรงเรียน สามารถที่จะเพิ่มจำนวนเด็กที่มีความรู้ความสามารถด้านงานจักสานเพิ่มเติมขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งที่จะเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้นะคะ ในโรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยาที่ทำให้งานจักสานที่เหมือนเป็นศิลปะ เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ จะทำให้เกิดการพัฒนาในด้านวิชาการ ความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงเกี่ยวกับกระบวนการทางเทคโนโลยี หรือการขายออนไลน์ต่างๆ ที่จะทำให้เด็กๆ สร้างโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของโรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยาค่ะ ที่จะทำให้องค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยถูกถ่ายทอดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วมีการจัดเก็บองค์ความรู้ให้เกิดเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นระบบยิ่งขึ้น สามารถถ่ายทอดจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าคุณค่าของงานหัตถศิลป์เหล่านี้มันมีคุณค่าต่อพวกเขายังไง แล้วก็ถือว่ามันก็สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนได้นะคะ
โดยโรงเรียนได้กำหนดดัชนีชี้วัดความสำเร็จ โดยตั้งเป้าว่านักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะสามารถผลิตงานจักสานได้ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมหลักที่โรงเรียนจัดขึ้นในโครงการนี้ ได้แก่ ชุมนุมจักสาน รายวิชาเพิ่มเติมจักสาน โครงงาน ไอ เอส และกิจกรรมตลาดนัดเครื่องจักสาน เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ครอบคลุมและครบวงจร
สวัสดีครับผมชื่อนายธีรพัฒน์วิรชาติยนุกุลนะครับเป็นครูสอนรายวิชาชีววิทยาครับก็ที่ได้มารับงานนี้นะครับก็เนื่องจากผมนะครับ ทำหน้าที่นะครับเป็นหัวหน้างานวิจัยนะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนะครับให้มาดูแลในส่วนของโครงการนะครับที่มีชื่อว่าเลื่องชื่อฝีมือจักสานนะครับซึ่งเป็นโครงการที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์โรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยานะครับก็มองเห็นว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์แล้วก็ต่อยอดนักเรียนเป็นความรู้และก็ทักษะนะครับที่จะให้เขาเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ครับโรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยาเนี่ยครับเนื่องจากมีทรัพยากรก็คือปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่มีความรู้ความสามารถก็อันดับแรกเลยครับก็เลยติดต่อนะครับกับทางศิษย์เก่าซึ่งมีความรู้ความสามารถทางด้าน การจักสานเป็นอย่างดีก็ทำการติดต่อประสานงานนะครับแล้วก็เชิญมาเป็นวิทยากรให้กับโครงการนี้ครับผมอย่างของผมนะครับจะได้จะได้รับผิดชอบในรายวิชาชุมนุมนะครับก็จะเป็นครู รายวิชาชุมนุมนะครับชื่อว่าชุมนุมจักสานนะครับก็ในรายวิชาชุมนุมเนี่ยครับก็จะมีการจักสานเกิดขึ้นนะครับก็ได้เชิญวิทยากรมาช่วยเป็น ครูนะครับเป็นแบบ co-teacher ช่วยกันกับผมนะครับผมจะรับหน้าที่เป็นดูแลเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้กระบวนการสอนนะครับส่วนวิทยากรก็จะรับหน้าที่ในการให้ความรู้เป็นภูมิปัญญานะครับเกี่ยวกับการดูลายจักสานเกี่ยวกับการดูความสวยงามนะครับความประณีตรวมถึงให้คำแนะนำกับเด็กๆครับในการจัดทำลายจักสานให้มีความสวยงามแล้วก็มีอัตลักษณ์เพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม
ครับผมคุณครูนิติศักดิ์สารชัยนะครับสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพเคมีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านผู้อำนวยการนิลวรรณวัฒนานะครับให้สอนในรายวิชานี้แล้วก็มีการนำอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับคือเรื่องชื่อฝีมือจักสานนะครับเข้ามาบูรณาการเกี่ยวข้องกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับในรูปแบบของ สตรีมนะครับซึ่ง ตัว S ของเราเนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องกับ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งวิชาวิทยาศาสตร์ของเราจะใช้กระบวนการการที่เราสกัดสีจากสารธรรมชาตินะครับ เข้ามาสู่กระบวนการย้อมสีจากธรรมชาตินะครับ โดยในโจทย์ของเราเนี่ยนะครับเรามีการตั้งเป้าหมายไว้ว่านักเรียนจะทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์จักสานของเราเนี่ยมีสีสันที่สวยงาม ซึ่งต้องได้มาจากวัสดุทางธรรมชาตินะครับ นักเรียนก็ได้นำผักหรือผลไม้ต่างๆ ที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ เข้ามาประยุกต์ใช้ครับ เพื่อทำให้เกิดเป็นผลงานของงานจักสานนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับ
คุณครูจารุวรรณอนันต์บุญเลิศนะคะ ได้รับมอบหมายในการสอนวิชา ไอ เอส ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าและการนำเสนอ ซึ่งโรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยาของเราเน้นก็ให้นำเสนอในเรื่องของโครงงานจักสานซึ่งเป็นที่สนใจของโรงเรียนเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่นักเรียนของเราทำได้ดีนะคะ ตรงนี้แล้วเราก็ได้ให้นักเรียนนั้นไปศึกษาค้นคว้า แต่ว่าตัวเองของคุณครูนั้นทำไม่ได้ คุณครูไม่ได้มีความรู้ในด้านนี้ แต่ว่าคุณครูสามารถสอนได้ก็คือใช้สื่อนะคะ ในเรื่องของ YouTube ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนั้น ให้นักเรียนได้เข้าไปสืบค้นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือได้ให้นักเรียนไปหาปราชญ์ชาวบ้านนะคะ อีกอันนึงก็คุณครูก็สวิทยากรมาให้ความรู้กับนักเรียนด้วยนะคะอ่ะแล้วพอนั่นเราก็ให้นักเรียนไปดำเนินการ โดยการนักเรียนเริ่มไปทำก็ไปหาปราชญ์มาช่วยสอนนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ได้ให้นักเรียนนำโครงงานของนักเรียนที่จัดทำนั้นมานำเสนอ จากการให้ทำโครงงานตรงนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กนั้นมีกระบวนการคิด คิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถนำ ชิ้นงานของเรานั้นไป ไปต่อยอดได้นะคะ ในที่นี้ของนักเรียนของเราพอทำได้ปุ๊บเราสามารถที่จะนำไปเป็นอาชีพสืบต่อไปนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นนักเรียนของเราทำฉลอม เราก็ไปเป็นภาชนะในการใส่ของเพื่อให้ในโอกาสต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญลักษณ์หัสดีค่ะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ทางโรงเรียนก็จะมีการให้เลือกชุมนุมค่ะ ตอนแรกหนูก็คิดอยู่ค่ะว่าจะไปชุมนุมไหนดี แต่ก็ได้สนใจชุมนุมจักสานค่ะ เพราะคุณครูน่าจะใจดีค่ะ ตอนแรกหนูเข้ามาก็คิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีพื้นฐานด้านจักสานเลยค่ะ แต่พอได้ลองทำแล้ว ได้ลองสานแล้ว ก็เกิดความเคยชินค่ะ ก็ทำเป็นขึ้นมาระดับพื้นฐานค่ะ เมื่อลองทำเรื่อยๆแล้วครูได้เห็นแววหนูค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ส่งไปแข่งขันในศิลปกรรมนะคะ ในรายการจักสานไม้ไผ่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผลปรากฏว่าได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองค่ะ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจทั้งตัวหนูเองค่ะ และทั้งโรงเรียนและรวมถึงครอบครัวด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะสืบสานจักสานนี้นะคะ ให้คงอยู่กับโรงเรียนเรา เพราะว่าเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนก็คือเรื่องชื่อฝีมือจักสานค่ะ
โครงการนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของโรงเรียนเกาะโพธิ์ถ้วยงามวิทยา ที่อยากจะอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น พร้อมทั้งพัฒนาในด้านการจัดการเรียนการสอน เพิ่มทักษะอาชีพในการพัฒนานักเรียนอย่างยั่งยืน